นอย่าสั่นนาน เพื่อนอย่าสั่นนาน อื้อนี่ไง เค เจ สิบฟ้าไหม่ละเพื่อน อื้อคิวไปดิ คิวไปดิ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V6 แล้วเองอยู่เกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเราเองทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V หก ไว้ด้วยละกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มครับส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลั้งไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาหลังจาก ห่างหายหน้าหายตากันไปตั้งนานต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะทุกคนครับช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกอะช่วงนี้เฮียงานค่อนข้างที่จะเยอะนะเลยไม่ค่อยได้มาปั่นตลอดให้ทุกคนดูนะวันนี้เฮียกลับมาละ กับทุน ห้าพัน บาทวันนี้เราจะมา auto หมุนห้าสิบรอบ bet ห้าสิบเนี่ย auto หมุนห้าสิบรอบพอครบห้าสิบรอบแล้วเราจะซื้อ feature กันรัวๆมาดูกันว่าวันนี้จะมีกำไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือเปล่าจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V หก นั่นเองทุกคนครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง Let's go เลยละกันห้าสิบรอบไป มา กับสาวถ้ำช่วงเวลาสองทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีแบบนี้ทุกคนครับ อ้าวแล้วมันหน่วงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย นานๆกลับมาทีเองอย่าเซาซีเฮียจะได้หรือไม่เขียวไปก่อนแล้ว K แถวสองไม่มี J มาก่อนครับ Q แถวแรก K แถวสองอย่างนั้นสวยเพื่อน แดงอืมแดงลงผิดที่ด้วยครับ อืม เฮียต้องขออภัยนะช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานทุกคนครับก็พยายามจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะเพราะช่วงนี้รู้สึกว่างานรัดตัวเฮียเหลือเกินไม่ได้กระดิกไปไหนเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างไหมทุกคนเลยนะแต่พยายามจะกลับมาแล้วนะช่วงนี้พยายามจะ ปลีกตัวออกมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ J ไปสวยครับ อือเขียวแถวแรกไม่น่าจะมาทุกคนครับ โอเค J มาอืม Y สวย A อืมเขียวไปสวยงาม K แถวแรกมา ม่วงมาด้วยครับ K แถวแรกมาก่อนอย่างนั้นสวยเต็มระบบมาพันหกไหลไปที่คูณสิบหกคูณหกอยู่ใจเย็นคูณสิบหกอะไรล่ะอืม ไม่ได้เล่นนานก็จะมีติดขัดไปนิดหน่อยนะทุกคนครับจัดไปรางวัล super mega สองพันแปดร้อยสามสิบบาท จัดมาก่อนเบาๆเลยแล้วกันมา อืม scatter ฟรีก็ยังต้องการอยู่นะ เค เจ แถวสองมาสิบโอเคสวยวายเฮียบอกเลยนะครับว่าอุ้ยวายดอกนี้สวยจัด K แถวแรกเขียวไปก่อนแล้วกันครับ K แถวแรกมาไหมอืม K ฉันรอเธออยู่ไม่ให้ครับให้ Q อุ้ยแถวสามไม่ขยับแล้วทุกคนครับ บอกเลยนะครับว่าสาวถ้ำช่วงประมาณสองทุ่มสามทุ่มดึกๆอย่างนี้นะมานะทุกคนครับเฮียได้ได้ทำพิสูจน์ให้ทุกคนดูแล้วนะว่ามันของจริงนะครับสำหรับสาวถ้ำช่วงดึกๆนะทุกคนครับ เขียวแถวแรกเพื่อเต็มระบบไม่ให้ให้เคมันก่อนเขียวแถวแรกอืมอย่าใจดำอย่าใจดำกับเฮียเลยเคมาแล้วเขียวก็ต้องมาสิเพื่อนเออก็แค่นั้นแหละ scatter อีกตัวหนึ่งมาไหม scatter ไม่ให้ เฮ้ย อีกตัวเดียวเองนะทุกคนครับจัดไปก้อนโต หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ อุ้ยมา scatter scatter สะ ไม่ได้ ยังไม่ได้พูดคำว่าสะเลยก็ไปซะแล้วเคมา อืมเขียวสวยแล้ววายฟ้า อือวายแถวสามไม่ได้เล่นครับ อย่างเหงาเลยทุกคนครับเจแถวสองมา ไม่ให้ครับเอา scatter ฟรี bet ห้าสิบ มา scatter ฟรีแนะนำกดตรงกลางนะทุกคนครับถ้าของฟรีเรากดตรงกลางนะครับ มา อืมวายเอแถวแรกมาไหลหน่อยไม่ไหลตัวด้วย scatter อืม scatter แรกของวันนะทุกคนต้องทำใจนะครับอย่าไปหวังอะไรกับมันเยอะนะไม่ค่อยได้อะไรหรอกฟ้ามา เจ ไม่ให้ อย่าไปหวังเยอะนะแต่ถ้าเกิดมันจ่ายก็ดีนะทุกคนครับวายสวยตัวนี้ตัวแพงติดมาครับแล้วก็ J เปลี่ยนสวยๆ K ไหมอืมเปลี่ยนเป็นสิบ ถ้าเองเปลี่ยนเป็น K มันจะดีกว่านี้นะเพื่อนนะ จัดไปก้อนโต หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาททุกคนครับตอนนี้ก็กำไรมาหนึ่งเท่าตัวนะ อืมสวยคูณสิบสองถือว่าคูณน้อยอยู่นะครับคูณสิบสองนะ แล้วมาสามหกศูนย์ครับ อืมเขียว อืมว้าวแล้วเหรอคูณสิบสี่เองนะเพื่อนนะจะว้าวแล้วเหรอ มาไม่แตกใน scatter กดข้าม กดข้ามอืมก็มาดิครับแตกในมาทุกคนครับ แตกในมาอีกสิบหมุน อืออุ้ยแต่แตกในนี่มันชอบมาว่าวอย่างว่าวขอร้อง เต็มระบบแล้วเขียวแถวแรกมาไหมอู้มาเป็นวายครับ วายเป็นโอ้ เขียวไม่ลงทุกคนครับไอตัวที่อยากให้ลงไม่ลงไอตัวที่อยากไม่ให้ลงดันลงนะทุกคน จัดไปก้อนโต หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ครับไหลไปที่คูณสิบแปดกับอีกหกหมุนครับ อืมจ่ายอยู่หรือเปล่าคูณสิบแปดเองเพื่อนเอ๋ยนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวอืมโอเค คูณยี่สิบแล้วเริ่มจะจ่ายยากแล้วทุกคนคิวลงมาไม่แถวแรกอืม อืมมันข้างหน้าซะเกิน โอ้โหดูม่วงดิ อืมมาจ่ายอะไรตอนนี้ไม่จ่ายตั้งแต่เมื่อกี้เพื่อนเอ๋ย ไหลไปคูณยี่สิบสี่ทุกคนครับเหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะเคเต็มระบบไปดอกนี้จุกจัดแล้ว นึกว่าตัวแพงจะไหลลงให้เฮียอีกสักตัวสองตัว จัดไปรางวัล super mega สองพันแปดร้อยแปดสิบบาทครับ อืมถือว่าโอเคเลยนะ scatter รอบแรกจัดมา เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ทุกคนครับ อืมถือว่าโอเคครับและแปดหมุนสุดท้ายแล้วจากนั้นเฮียจะซื้อไม้สุดท้ายให้ละกันสำหรับไม้ ห้าพัน นะทุกคนครับ มาดูกันว่าไม้ ห้าพัน วันนี้จะจ่ายหรือเปล่าของดีกับของเสียตังค์อันไหนจะดีกว่ากันทุกคนครับไปที่ไม้ ห้าพัน ครับ ไป อีกสักตัวได้ไหมล่ะไม่ให้ครับ ซื้อเราเน้นซ้ายนะครับซ้ายโค้งโค้งไป ซ้ายโค้งโค้ง อืมอย่าเพิ่งมา ดอกแรกมาว่าวใจไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่เลยทุกคนครับ หน้าเสียกันเลยโอ้ยว่าวไปสองสามรอบแล้วนะอื้อเจไปก่อนไหลหน่อยเพื่อนเอ้ย เคไปสวยฟ้าแถวสาม เหมือนจะให้ก็ไม่ให้นะทุกคนครับ ของฟรีกับของเสียตังค์อันไหนจะดีกว่าเที่ยวไปก่อนครับแล้วไหลมาไม่ไม่ไหลต่อด้วยคูณแปดรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้วทุกคนครับ โอ้ยเองก็ว่าวเกินไม้ห้าพัน โอ้โหทุกคนครับเอาซะเฮียไม่กล้าไปต่อเลยมา ไอ้อย่างน้อยหมุนไม้หมุนเบ็ดร้อยแล้วกันทุกคนครับสัก อืมไหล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 อือเอาเบ็ดร้อยสักสิบหมุนแล้วกันทุกคนครับไป อย่างน้อยถ้าว่าวหมดเราก็ยังมีกำไรหนึ่งเท่าตัวนะครับม่วงแถวแรกไม่ให้ให้เจมาก่อนเคไหลต่อสวยงามอืมอย่างนั้นแหละม่วงแถวแรกรออยู่เพื่อน อืม มาไหม scatter ของฟรี scatter มาใหม่ใหม่มาทุกคนครับไหลเจยังได้ลุ้นต่อครับคิวแถวแรกเพื่อไหลต่อไม่งั้นก็ scatter ลงมาเลยเพื่อนอืมเรียบร้อย น่าจะไม่มาทุกคนครับมันจ่ายหนักไปตอน เจ็ดพัน กว่านะกำไรเรามา โอ้เยอะอยู่นะทุกคนครับเจ็ด เจ็ดพันนะกำไรมา เจ็ดพัน ถือว่าโอเคเลยนะ อืมอย่าเพิ่งค้างรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนเอ้ย อ่าแล้วมาค้างอะไรต่าง โอเคไม่ไหลต่องั้นเฮียขอเคลียร์เศษข้างหลังแล้วกันนะครับเผื่อมันจะแตกบึ้มสักบั้มสักบึ้มสักบั้มให้เรานะทุกคนครับ เอาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป๊ะเลยแล้วกันนะครับ หูยม่วงทำท่าจะจ่ายหลายรอบแล้วไม่ยอมจ่ายนะครับ A มาเต็มระบบหน่อย K แถวสอง อยากได้ A เพื่อนเอ้ยเอ้า scatter ฟรีทุกคนครับกำลังจะจากกันไปเลยแต่ scatter ฟรีมากดตรงกลางเฮียบอกแล้วกดตรงกลางขอแน่นๆหน่อยว่ารอบนี้ทุกคนครับขอเอาคืนหน่อยสิบไหม K ว่ะนี่ไง Y ติดเต็มระบบ อืมอย่าสั่นนานอย่าสั่นนานอย่าสั่นนานเพื่อนอย่าสั่นนานอื้อนี่ไง เค เจ สิบฟ้าไหมล่ะเพื่อนอื้อคิวไปดิคิวไปดิ อื้อวายหน้าแพงเจ็ดพันห้า อู้ยคุ้มแล้ววันนี้ทุกคนครับ คุ้มเฮียบอกเลยว่าคุ้ม จัดไปรางวัล super mega เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทโอ้โห คุ้มเลยเฮียบอกเลยเองจะว่าหมดเฮียก็ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ เองจะว่าหมดก็เรื่องของเองเลยอื้อเคเต็มระบบและเอไหลไม่ต้องเพื่อน เคเต็มระบบจัดไปอีก เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ กับรางวัล super mega ครับ อือเอา ปล่อยเลยปล่อยมันว่าวเลยทุกคนครับบอกเลยว่าเฮียกำไรล้วนอีกสักหมื่นไหมล่ะอีกสักสองพันไหมล่ะเพื่อน ไม่น่าจะให้ครับทุกคนครับเพราะว่าแตกหนักมาสองรอบนะจัดไป หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ บอกเลยว่าสาวถ้ำช่วงดึกๆนี้เป็นช่วงที่น่าทดลองที่สุดแล้วทุกคนครับสำหรับใครที่หาช่วงเวลา lucky time ดีๆของสำหรับเกมสาวถ้ำนะครับเฮียบอกเลยว่าตั้งแต่ประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าน่าไฟกับสาวถ้ำมากนะครับใครอยากลองสามารถมาลองได้เลยนะโอเควันนี้เฮียพาพวกเกมมาวาร์ปอยู่ที่เกม ขุมทรัพย์แอตแทกหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเรานั่นเองทุกคนครับก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าชอบใจนะครับก็สามารถ กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ไว้เฮียด้วยนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับ ใครอยากเอาสูตรนี้ไปลองนะครับช่วงเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยสองทุ่มกำลังจะสามทุ่มเนี่ยเวลากำลังดีทุกคนครับสามารถไปลองลุยได้เลยสำหรับสาวถ้ำท้าให้ลองครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น